ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ องค์หญิงอย่าทำลายภาพตัวละคร ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ฝ่าบาท <sighs> ฝ่าบาท นางตบหน้าข้า พระองค์ต้องให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันนะเพคะ ฝ่าบาท อย่าทรงไปฟังนางพูดเหลวไหลนะเพคะ นางลงมือตบเราก่อนชัดๆ ฝ่าบาททอดพระเนตรสิเพคะ หน้าของหม่อมฉันน่ะบวมไปหมดแล้ว สนมที่รักทั้งสองท่าน ต้องสามัคคีกันระหว่างเหล่าสนมนะ หม่อมฉัน หม่อมฉัน ไม่สน ฝ่าบาทต้องอธิบายกับหม่อมฉัน มาสักอย่างเพคะ นี่ ดูสิ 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 ดู ดู ดูสิ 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 เออ พระสนมทั้งสอง อย่าเพิ่งรีบไป ทั้งสวยทั้งดีและที่สุด ครีมผิวขาวราวหิมะจากธรรมชาติ ครีมผิวขาวราวหิมะ ไม่ว่าจะรอยแดงบนใบหน้า รอยตีนกา ที่หางตา หรือรอยแผลที่ถูกเผาไหม้ ขอเพียงใช้มันปัญหาผิวหนังก็จะขจัดไปได้หมดเลย ฝีปากของสาวน้อยผู้นี้ ไม่น้อยหน้าไปกว่าปีนั้นเลยนี่ ครีมผิวขาวราวกับหิมะ ครีมลื่นไม่เยิ้ม เนื้อครีมบางเบา ราวกับน้ำค้างสวรรค์โปรยลงมาที่ผิวหน้าของข้าเลยล่ะ ว้าว จู่ๆผิวก็ขาวขึ้นมาทันตาเลย ราวกับชีวิตใหม่กลับมาเลยนะเนี่ย เจ้าของเล็กๆในมือเจ้า ลึกลับอย่างที่เจ้าพูดจริงหรือ นั่นสิ องค์หญิงเล่อเถา เจ้าอย่ามาขู่กันนะ พระสนมทั้งสองท่านไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรเล่า งั้นข้าขอลองดูหน่อยแล้วกันนะ ว้าว สัมผัสนี้นี่มีเลวจริงๆ สิบห้าทีต่อมา แม่นางโปรดดูเถิด โอ้ ได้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 ผลจริงๆนะเนี่ย รอยแผลบนใบหน้าของข้าจางลงไปเยอะมากเลย เออ องค์หญิงไม่ได้หลอกข้าจริงๆด้วย องค์หญิงยังมีครีมผิวขาวราวกับหิมะอีกไหม มีเท่าไหร่ข้าเหมาหมดเลยจ้า แน่นอนว่ามีสิ สินค้ารอบแรกสิบกล่อง กำหนดราคาอยู่ที่สามสิบตำลึง มาก่อนได้ก่อนนะ สินค้ารอบที่สองไม่จำกัดจำนวน ต้องการแค่ยี่สิบตำลึง แต่การสั่งล้วนต้องจ่ายสิบตำลึงเป็นค่ามัดจำนะ สนมที่รักทั้งสอง ไม่ต้องไปฟัง นางพานหาเรื่องนางอายุยังน้อย แต่ก็เป็นคนที่ใจกล้า หลอกลวงแม้กระทั่งข้า ชิ นี่ ให้ข้าสั่งก่อนนะ อย่าไปฟังนาง องค์หญิงเก็บไว้ให้ข้านะ ดูๆไปแล้ว ก็ถึงเวลาลดรายจ่ายของวังซะหน่อยแล้วล่ะ นี่เป็นของดีจริงๆนะเนี่ย มีความสุขเพียงคนเดียว สู้ มีความสุขกับพวกพ้อง ข้าจะนำครีมผิวหน้าขาวราวกับหิมะ ไปแนะนำให้กับพี่น้องเดี๋ยวนี้ พระสนมทั้งสองกลับดีๆนะ ขอบคุณมากที่มาอุดหนุน ฝ่าบาทพระองค์ก็ทรงดูถูกความรักสวยรักงามของผู้หญิงไปหน่อยนะเจ้าคะ อยากจะขยายราชสำนักให้ไปกว้างที่สุด ก็ต้องเพิ่มการใช้จ่าย ก็คือไม่อาจดูถูกความสามารถในการจับจ่ายซื้อของของผู้หญิงได้ เอาเงินของสนมไปต่อหน้าข้า ซ้ำยังดีใจจนลืมตัวอีก ใจกล้าดีนักนี่ เผชิญกับคำถามของฝ่าบาท เลอเทาอยากจะบอกว่า ก็ไก่ชมเกินไปแล้ว ข้าน่ะใจกล้า ข้าน่ะเก่ง ขอไข่คนเรา ใจกล้าเท่าไหร่ ถุงเงินก็จะหนามากเท่านั้น คอควาย ความใจกล้านั้น จะมากอีกแค่ไหน ก็คงไม่มากกว่าฝ่าบาทใช่ไหมเล่า งองูอื่นๆ กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์แล้วหรือยัง อ่า น่าชุ่มชื้นมากเลย ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเลอเถานะคะ ก็ดูท่าจะขายดิบขายดีนะคะ นางเอกนี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ